วิธีใช้งานเครื่องบรรจุแบบปั้มลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เสียบเข้ากับสายปั๊มลมนะครับ ส่วนปุ่มดำปุ่มนี้จะเป็นที่ปล่อยลมนะครับ ถ้าเรากดปุ่มดำออกมานะครับ ตัวตัวเครื่องก็จะไม่สามารถกดได้นะครับ แต่ถ้าเราเอาลมเข้านะครับ ตัวเครื่องก็จะกดได้นะครับ ส่วนวิธีการปรับปริมาณนะครับ จะขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับปริมาณนะครับ หมุนลงมานะครับ หมุนลงมา หมุนไป หมุนไปฝั่ง หัวมือหรือว่าหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นการปรับปริมาณน้อยนะครับ แต่ถ้าหมุนย้อนกลับเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นการปรับปริมาณมากนะครับ ด้านหลังนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นการปรับรีเลย์หรือว่า กระบอกสูบขึ้นลงนะครับ ถ้าหมุนไป ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปตามเข็มนาฬิกาจะเป็น หมุนปรับหมุนในการช้านะครับ ส่วนหมุนออกมาจะเป็น หมุนเร็วของการขึ้นลงนะครับ ด้านล่างจะเป็นความแรงในการออกนะครับ